สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ผมจะพูดถึงโปรเจกต์ Data Science ที่ผมทำตอนเรียนออนไลน์กับหลักสูตรของ ไอ บี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็คือเรียนหลายวิชาแล้วก็ตอนจบก็จะมีเป็นโปรเจกต์ให้ทำนะครับ อันนี้ก็เสนอเป็นโปรเจกต์อันนี้ไปนะครับ ก็ชื่อโปรเจกต์ก็คือ Tour DeTour นะครับ ก็ intro ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดถึงความสำคัญนะครับ Impact ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับ ก็มีผลต่อ การเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยนะครับ ก็มีโครงการหลายโครงการนะครับ เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ Amazing Thailand นะครับ แล้วก็การอะไรนะค้นพบความเป็นไทยนะครับ Discover Thainess นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เสนอไปอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Tour DeTour นะครับ คืออะไรนะครับก็คือว่านักท่องเที่ยวแบบมือสมัครเล่นนะครับ บางคนก็อาจจะต้องการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะครับ ก็เช่นจากบ้านนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ทำงานนะครับ ทุกวันทุกวันเนี่ยก็วิ่งไปเส้นนี้ทุกวันนะครับ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยนะครับ จากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีจุดท่องเที่ยวนะครับ อยู่แถวๆเนี่ยเส้นทางเหล่านี้นะครับ ซึ่งคำว่า detour เนี่ยก็คืออาจจะมีการเบี่ยงไปบ้างนะฮะเล็กน้อยนะครับ เบี่ยงจากเส้นทางหลักบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กลับมาที่เส้นทางหลักอีกรอบหนึ่งนะเพื่อไปทำงานต่อหรือว่าอาจจะแวะเป็นขากลับอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับจะบอกว่าถ้าเกิดวิ่งปกติเนี่ยก็ใช้เวลา เจ็ด นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการ detour นะครับ ก็อาจจะเพิ่มเวลาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ได้เที่ยวนะครับได้ไปเที่ยวที่บ้านจิมทอมสันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวมือมือใหม่นะที่อาจจะเริ่มต้นเล็กๆนะครับ ไปเที่ยวที่ใกล้ๆนะฮะใกล้ๆกับเส้นทางที่ไปประจำทุกวันทุกวันนะครับ ก็อาจจะมีการปรับระยะทางได้นะครับ เป็นลองเบี่ยงสิสัก ห้า นาทีเป็นยังไงนะครับ สิบ นาทีมีที่ไหนเที่ยวบ้างนะครับ ก็คือจะไป discover เส้นทางใหม่ๆนะครับ ที่เอ้ discover สถานที่ใหม่ๆนะครับ ที่มีการเบี่ยงไปเล็กน้อยนะครับ เบี่ยงจากเส้นทางเดิม ห้า นาทีนะครับ เบี่ยงจากเส้นทางเดิม สิบ นาที ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเออรู้สึกว่าเริ่มสนุกการท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราก็อาจจะไปเที่ยวที่ไกลขึ้นนะ เป็นร้อยกิโล เป็นพันกิโลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ก็ดูวิธีการนะครับ ก็คือ ก็ใช้สิ่งเหล่านี้นะ ก็อันนี้เขียนโค้ดนะครับ ก็คือใช้เรียก เอ พี ไอ ของ FourSquare นะครับ FourSquare ก็จะมีบริการเกี่ยวกับการค้นหาสถานที่นะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของคอมเมนต์นะครับ ของสถานที่ว่าเนี่ยผู้ที่เคยไปเช็คอินนะครับ ได้คอมเมนต์มาว่ายังไงบ้างอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของประเภทสถานที่ชื่อสถานที่แล้วก็พิกัดนะครับ ถัดไปนะครับอีก เอ พี ไอ นึงที่ใช้ก็คือ Google Map Distance เอ พี ไอ นะครับก็เป็นการตรวจสอบระยะทางนะครับ ระหว่างจุด สอง จุดนะครับ สอง พิกัด แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเวลาด้วยนะครับ ว่าจากจุดนี้ไปจุดนี้นะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็ใช้ library ชื่อว่า Folium นะครับของ Python นะครับ เพื่อที่จะวาดแผนที่แบบ Interactive นะครับ สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ก็มาดูตัวแรกนะครับ อันนี้อ๋ออันนี้เป็นผลนะครับเป็นผลการทำงานนะครับ ก็ด้านบนนี้ก็จะเป็น slider นะครับ ก็คือเป็นเป็น library ตัวหนึ่งนะครับ จาก ipywidget นะครับ เรียกว่า interact นะครับ ก็สามารถที่จะสไลด์ได้นะครับ ก็เช่นบอกว่าเนี่ยต้องการ detour ไป ห้า นาทีนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือบริเวณนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จุดเริ่มต้นนะครับ บริเวณนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ จุดปลายทางนะครับ ก็มี source กับ destination นะครับ แล้ว FourSquare ก็จะค้นให้นะครับว่าเนี่ยในบริเวณนี้นะครับ มีจุดท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ Google Map Distance เอ พี ไอ เนี่ยครับเพื่อที่จะตรวจสอบระยะทางนะครับ ว่าถ้าเกิดเรา detour ไปแล้วเนี่ยนะครับ ไปหาจุดเหล่านี้นะครับ ใช้เวลาในการ detour เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็กรองมาให้นะครับ กรองมาให้เฉพาะ detour ประมาณ ห้า นาทีนะครับ อันก็เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะครับ ก็อาจจะลองแวะนะครับไปที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ไปทำงานนะครับไม่รู้ทันป่ะนะครับ หรือว่าขากลับก็ได้นะครับขากลับก็แวะมาจุดนี้แล้วค่อยกลับบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็น slider เนี่ยปรับค่านาทีได้นะครับ แล้วก็แผนที่ก็จะมีการพลอตเปลี่ยนไปนะครับ ตามนาทีที่เราตั้งไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็เพิ่มระยะทางเป็น สิบ นาทีนะครับโทษทีเพิ่มเวลาในการ detour เป็น สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็ผลของเก่าเนี่ยที่ช่วง ศูนย์ถึงห้า นาทีเนี่ยก็จะไม่โชว์แล้วนะครับ ก็จะโชว์ผลอันนี้แทนนะครับที่ในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะ detour มากขึ้นนะครับในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ถัดไปก็ detour มากขึ้นนะครับเป็น สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมีสถานที่เหล่านี้นะครับ เป็นจุดน่าสนใจนะครับ จุดที่เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับครับก็มาอธิบายโค้ดที่ใช้ในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ ในโปรเจกต์นี้ก็จะใช้อยู่ทั้งหมดสามเรื่องนะครับ ก็คือ FourSquare API แล้วก็ Google Map Distance Matrix เอ พี ไอ แล้วก็ Folium นะครับ FourSquare เนี่ยใช้เพื่อ query หาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ รอบจุดที่สนใจนะครับ ส่วน Google Maps เนี่ยครับก็คือวัดระยะทางนะครับ อันนี้พูดถึง distance นะ ก็จะสามารถที่จะบอกระยะทางได้นะว่าจุด สอง จุดเนี่ยห่างกันกี่กิโลนะครับ เดินทางหากันเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับ แล้วก็ Folium ก็ใช้ในการวาดแผนที่แบบ Interactive ตามรูปนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ สาม เรื่องนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมก็เขียนโค้ดไว้ใน Colab นะครับของ Google นะครับ ก็ประกาศจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ อาจจะเป็นบ้านของเรานะครับ แล้วก็ปลายทางนะครับ อาจจะเป็นที่ทำงานนะครับ ก็มี สอง จุดนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นการไปดึงพวก เอ พี ไอ key นะครับ ก็ไปสมัครที่เว็บไซต์ FourSquare นะครับ ที่ผมลบทิ้งออกไปนะครับ เพราะจริงต้องเป็นตัวต้องมีโค้ดบางอย่างนะครับ เป็นโค้ดที่เป็น key ที่ดึงมาจากเว็บไซต์ของ FourSquare นะครับ ของ Google นะครับ พอได้ key มาแล้วก็มาแปะในนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ library ชื่อว่า request นะครับ เพื่อที่จะไป query ข้อมูลมาจาก FourSquare นะครับ ไปเรียก เอ พี ไอ ของ FourSquare มานะครับ แล้วก็แปลงจากคือดึงมาแล้วเนี่ยนะครับ จาก FourSquare เนี่ยผลมาเป็น JSON นะครับ เราก็เอาผลที่ได้เมื่อกี้นะครับ จาก JSON ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ ผลที่ได้มาเป็น JSON นะครับ แล้วก็ผล JSON ตรงนี้นะครับ มาแปลงเป็น data frame นะครับ เป็น table นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวดูหน้าตาเป็นยังไงนะ โอเคนะ ก็ query ดีกว่านะว่าจุดเริ่มต้นนะครับที่บ้านเรานะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ก็ไป query มาจาก FourSquare นะครับ อันนี้ก็ผลการ query นะก็ออกมาเป็น JSON นะครับ แล้วก็แปลงเป็น table นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า JSON to D F นะที่เขียนไว้ข้างบนนี้นะครับ ก็ผลการ query นะครับ ก็พบว่ารอบบ้านนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็รอบที่ทำงานอันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หกสิบ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เสร็จแล้วก็นำมารวมกันนะมา concat กันนะครับ ลบอันที่ซ้ำทิ้งไปนะครับ มันก็เหลือแค่ แปดสิบหก ที่ท่องเที่ยวนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยของเดิมเท่านี้นะครับ เหลือแค่ แปดสิบหก แหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นผลการ concat นะครับ ผลการรวมของ สอง data frame เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ชื่อนะครับ ที่ดึงมาที่เราดึงมาก็มีไม่กี่ไม่กี่ตัวนะครับ ชื่อแล้วก็ประเภทแล้วก็พิกัดนะครับ ก็จบไปนะในส่วนของ FourSquare นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Google นะครับ ไปสมัครนะไปเปิดใช้บัญชี เปิดใช้เรื่องของ billing ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่จะเรียก Distance Matrix เอ พี ไอ นะครับ ก็ต้องเปิดให้มันชาร์จเราได้นะครับนะครับ ก็ไปที่อันนี้ครับ Google Map Platform นะครับ แล้วก็เลือกโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ เรื่องของ Distance Matrix เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ไปที่ Credential นะครับ อันนี้คือต้องการที่จะสร้าง เอ พี ไอ key ขึ้นมานะครับ นะก็ได้คีย์มาแล้วก็ก๊อปมานะครับ เอาไปแปะที่โค้ดด้านบนเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ไปเรียก library ใน Google Map นะครับ แล้วก็ ส่งคีย์เข้าไปนะครับ คีย์ที่ได้มาจากหน้าคอนโซลเมื่อกี้นะครับ ส่งคีย์เข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สร้างฟังก์ชันนะครับที่ ไปดึงระยะทางแล้วก็เวลาในการเดินทางมานะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ เป็นการ ดึงระยะทางที่ เบี่ยงไปนะครับเหมือนกับไปเที่ยวที่นี่ก่อนแวะแวะเที่ยวแวะเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมาทางเดิมอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ใช้ในการคำนวณ ระยะทางที่ใช้ในการ แวะเที่ยวนะครับแล้วกลับมาเส้นทางเดิมนะครับ จากนั้นก็ อันนี้ก็ สร้างเป็น ซีรีส์อันหนึ่งนะครับ ที่มีทั้งระยะทางแล้วก็เวลานะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน Data Frame ตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะก็คือเรื่องของระยะทางแล้วก็เวลาอีกสองคอลัมน์นะครับ บริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณระยะคำนวณเวลาเป็นนาทีนะเหมือนอันนี้เหมือนคำนวณเราไม่ได้ใช้ไงไม่รู้นะนะครับ โอเคนะก็คำนวณว่าเนี่ยระยะทางตรงนี้นะครับ ลบ ด้วย duration นะครับ ก็คือ duration คือระยะทางคือเวลาที่เดินทางปกตินะครับ สมมุติว่าปกติแล้วเนี่ยไปบ้านกับ ที่ทำงานนะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ duration นี้ก็คือเป็น duration ที่เป็น detour ไปนะครับ ใช้เท่านี้นะครับ ก็หักล้างกันไปแล้วก็คิดเป็นนาทีนะครับว่าถ้าเกิดเราแวะเที่ยวเนี่ยจะเสียเวลาเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ดี ที min ก็คือว่าเวลาที่ ที่ใช้ในการแวะเที่ยวนะเวลาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในการแวะไปที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับยังไม่ได้เที่ยวนะแค่แวะเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ขอเช็คนิดนึงนะครับ ตรงตรง duration อันนี้เป็น เป็นเรื่องของ <coughs> detour หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ มันมาจากไหนนะครับ duration ตรงนี้มาจากซีรีส์ตรงนี้นะครับ ซีรีส์นี้ได้มาจาก โอเคนะได้มาจาก ฟังก์ชันนี้ครับ detour distance นะครับโอเคนะครับมันก็อันนี้ก็คือ ตรงนี้ distance ตรงนี้นะครับกับ duration นี้ก็คือเป็นระยะทางที่ใช้ในการ detour นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการ detour นะครับ ก็ลบออกจากเวลาที่ใช้เดินทางปกตินะครับ duration ตรงนี้นะครับตัวทีลบตรงนี้นะครับ ก็ จะได้เป็น คอลัมน์นี้ชื่อว่า dt min นะครับก็คือ เป็นนาทีนะครับคำว่า min คือนาทีนะครับ โอเคนะครับ อ่ะก็จบเรื่องของ Google Map ไปนะครับ ก็จะได้เป็น อ่าระยะทางมาแล้วนะครับ เออเวลาด้วยระยะทางด้วยเวลาเวลาด้วยนะครับสองเรื่องนี้นะครับ อ่าจากนั้นข้อที่สามนะครับก็ไปที่การ visualization นะครับ ก็ไปใช้ library ชื่อว่า Folium นะครับ แล้วก็ไปใช้ ipywidget นะครับ import interact มานะครับ เพื่อที่จะมี slider ในการที่จะปรับ เวลาได้นะครับ ว่าจะ detour กี่นาทีนะครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของการ detour นะครับว่า ในช่วงนะครับศูนย์ถึงห้านาทีอะไรเงี้ยนะหรือว่าห้าถึงสิบนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็สิบถึงสิบห้านาทีอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นกับเราส่งค่าเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นจะฟิลเตอร์นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับในการฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ ฟิลเตอร์มาแค่บางช่วงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นฟังก์ชันในการวาดแผนที่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผลแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะอันนี้ก็คือเป็นตัว interact นะครับ สามารถที่จะ เปลี่ยนค่าได้นะ ตอนนี้ผมไม่รันทิ้งไว้มันเลยค่าไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น Folium นะ เป็นแผนที่นะครับ ที่ interactive นะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะ detour เท่ากับห้านะ แต่เสียดายตรงนี้ผมปรับไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันไม่รันทิ้งไว้นะ มันเป็นแห้งๆนะครับ ก็ถ้าปรับ ถ้าเราปรับปุ๊บเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่า จุดเดิมเนี่ยที่เคยตั้งไว้ detour ที่ศูนย์ถึงห้านาทีนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ถ้าปรับเป็นสิบนะนะครับ ข้อมูลที่เป็นของเดิมตรงนี้นะครับ ก็คือศูนย์ถึงห้าเนี่ยก็จะหายไป แล้วก็จะโชว์ช่วงห้าถึงสิบแทนนะครับ ก็จะโชว์จุดใหม่นะครับ ในช่วงที่มัน detour ที่ไกลขึ้นนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์เรื่องของ Tour DeTour ที่ผมทำส่งเขานะครับ ตอนเรียน Data Science ในหลักสูตรของ ไอ บี เอ็ม เขานะครับ สวัสดีครับ